โลเหรอ เธอแฟนคลับอยากเห็นเธออะ อันนี้เดี๋ยวไว้ ขอก่อน อันนี้ดอกไม้ อันนี้ก็น่ารักมากเลย
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ได้ไหม
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นอยากที่อยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้
อันนี้น่ารักมากพอรู้จะได้ไม่ต้องกัด ส่วนน้ำหน้ารู้ สมน้ำหน้าโล อ่านแล้วนะคะ เก็บไว้ค่ะ เพราะจะไม่ทิ้ง มีคุกกี้ด้วยทำเองวะเนี่ย เก็บไว้ค่ะ ฮัลโหล ใช่ อันนี้ถุงเอง อู้ขอบคุณค่ะ ผมนี่ต่อให้ดูดฝุ่นวันก็ยังไม่หมดเลย ถุงใหญ่ อันนี้คอฟฟี่เค้กใจเย็นจ้า เปิดหน่อย ไม่นอนเยอะมาก มันจับไม่ได้มันโลตก มันกินไม่ได้บ้าเปล่า เออ แค่ของนะของเรานะ เยอะมากเลย เดินไปเจอครั้งแรกน่ารักมากขอบคุณนะคะ เจอกันอีกเยอะๆนะ ต้องไปไหนเนี่ยมันเยอะเต็มห้องเลยอะ ทุกคนค่ะผมโทนห้องอยู่นะ ห้องเป็นสีไม้สีน้ำเงินแล้วก็สีครีม แต่ทุกคนให้ของสีชมพูแบบนี้มาจะไว้ตรงไหน ก็ต้องเอาไว้กับ Care Bear นะ ก่อนไว้ไหน ไว้ข้างกองเนวได้ปะ ซื้อกระต่ายมาซื้อให้หน่อยชื่อน้อยหนา ร้อยหนึ่ง ชื่อมังงึก ฝากไว้กับฮัลโหลโอ้ยมันไม่ขอบตายพอดี ขอเก็บของจุ๊บจิ๊บส่งกลับไปเก็บก่อน
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตาย อย่าได้คิดที่เธอ
ยูวาดเองปะเนี่ย น่ารักนะ ใช่คืออะไร แฟนคลับอยากเห็น น่ากลัวมากพะโล้อะ เป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดในโลกเลย
เอสเค ツーまるで引力のように素肌に吸い込まれていく。ピテラ。
เจอกันยี่สิบเก้าได้เลยค่ะ
ごじゅっ種類以上の成分。この夏、毛穴の気にならない透明感のあるクリアな素肌へ。エスケーツー。
กินข้าวแล้วค่ะ กินที่ ร้านชายทะเลที่ชลบุรี คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไร พรุ่งนี้ไป นคร พนม เดินทางอีกแล้วไม่ชอบการเดินทางบนเครื่องบินเลย ฮอนกับบ้านคู่สู้กันใช่ เรื่องอย่างนั้น เอ้ยไม่แกะอันนี้เลย เป็นเจ้าสาวอะ ได้กินขาหมูหรือยังยังเลย กางเกงช้างแน่เลย กางเกงช้างแน่เลย ยาดมให้ แฟนคลับผู้ที่ไม่มีเวลามาเจอครั้งแรกที่ได้เจออยู่กทมก็ยังไม่มีเวลามาเจอพอมีเวลามาหากันแต่ว่า รักนะคะหมอ คุณนะคะ อืม ทำไงกับมันแบบนี้ เสื้อคลุมของ Home to My Heart ค่ะ ของพี่อูน Diamond Grain ใส่สบายมากจริงๆอยากได้อีกสีหนึ่งด้วยแต่ว่า สั่งไม่ทัน ได้มาสองสี เอ้ยน่ารักอ่ะ กางเกงช้างเลเวอร์ ชอบใส่กางเกงช้างมากมันสวยกว่าไง ขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้ไปนครพนมขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองบ่ายสองครึ่งค่ะแล้วก็มันต่อมาจากไทยช้างประมาณ โล องุ่นเปล่า โลโล องุ่น เร็ว องุ่นเร็ว โล ฮัลโหล องุ่นไหม ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่บอกลารังแคมัน
ต้องล้างด้วยเหรอ
พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
ต้องล้างด้วยเหรอ มันคืออะไรอ่ะ โอเคไปล้างแล้ว ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว ไม่กินแล้วเอาสุดท้ายสุดท้าย เอาสุดท้ายแล้ว เนี่ยไม่กินแล้ว ไม่มีอะไร เออเศร้ามาก วันนี้เกรงไหม นิดนึง ตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าเป็นอีเวนต์เดี่ยวแรกเลยอ่ะ อืม แล้วมีร้องเพลงซึ่งเพิ่งมารู้ตอน โอ๊ะ น่ารัก มารู้ตอนก่อนขึ้นเวทีประมาณสิบห้านาที นี่เลย มามาแล้ว ไม่ได้หมดไหม ฮัลโหล นี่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  นี่
ถึงกินบนนี้ได้ไหมมันจะได้หยุดใส่กางเกงมันจะได้ไปซัก <laughs> หนึ่งหมื่นคนกำลังดูถึงกินองุ่นอะ ตาโตโต ชอบกินองุ่นนะ ให้ดูปากข้างล่างเอาไหม <laughs> ว้ายอร่อยไหม อร่อยไหม มาม่ามือดื้อหมูเลี้ยว อันนี้ซัก หมดแล้วเดี๋ยวขี้แตกไม่ได้ หมดแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันขี้แตก เธอถามว่าอยู่ได้ไหมจะไม่มีเธอจากนี้ไป เธอคนเดียวเธอยังเป็นเธอทำให้ใจหรือเปล่า หนูอยากกินพรม อยากกินพรม
สวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศสไม่ได้หอมแค่ชมพู่แต่หอมอ่อนโยนกับทุกคนในครอบครัวด้วย
มันคือพรมไม่ใช่องุ่น
Essential Oil สกัดจากลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่ ดามี่
ทำไม ผมจะมาทำไม อืม
กวนตีนจริงๆเลยไม่รู้ พูดได้ไหมคะว่า จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ ต้องไปเคลียร์ของเคลียร์ห้องอีก ไว้เดี๋ยวมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันในไลฟ์นี้นะคะ อ๋อขอบคุณมากเลย แต่ว่าพอแล้วมันเยอะ ไปแล้ว ลาก่อนเร็ว เห็นขี้อ่ะ บ๊ายบาย